สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องอสสอสมครับ วันนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 ยอดพุ่งขึ้นมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาเลยนะครับ ดูจากภาพที่บนจอนะครับ วันที่ 16 นี้ครับยอด 1,582 ราย เราย้อนกลับไปดูครับตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา วันที่ 9 559 ราย วันที่ 10 789 ราย วันที่ 11 967 ราย วันที่ 12 985 ราย วันที่ 13 965 ราย วันที่ 14 1,335 ราย วันที่ 15 1,543 ราย และวันนี้ครับ 16 1,582 รายนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องอสสอสมครับ สำคัญนะฮะสามัคคีคือพลังหยุดยั้งโควิด -19 ด้วย DMHTTA นะครับ อยู่ห่างไว้ใส่แมสกัน มันล้างมือ ตรวจให้ไวใช้ไทยชนะนะครับ แล้วก็ตรวจหาเชื้อ โควิด -19 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้องอสสอสมครับ ผู้ป่วยรายใหม่ 1,582 ราย พบว่าเป็นผู้ป่วยใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 921 ราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 656 ราย และเป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศ 5 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 39,038 ราย นะครับ ผู้รับวัคซีนแล้วนะครับ สะสมอยู่ที่ 586,032 ราย ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 เมื่อวานนี้นะครับ 3,096 ราย และได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 เมื่อวานนี้ 1,628 ราย หายป่วยแล้ว 28,480 ราย เพิ่มขึ้น 97 ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ 1461 ราย ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มนะครับ เสียชีวิตสะสมที่ 97 ราย นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าผู้ป่วย 1,582 รายนั้น มาจากที่ไหนกันบ้างนะครับ ผู้ป่วย 1,582 ราย พบว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อในประเทศ 1,577 ราย และเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 5 ราย นะครับ ในส่วนของผู้ติดเชื้อในประเทศ 1,577 รายนะครับ เรามาดูว่ามีมาจากจังหวัดไหนบ้างนะครับ จากกรุงเทพมหานคร 312 ราย เชียงใหม่ 272 ราย ชลบุรี 111 ราย ประจวบคีรีขันธ์ 100 ราย สมุทรปราการ 40 ราย นราธิวาส 5 ราย สมุทรสาคร 48 ราย ปทุมธานี 26 ราย นนทบุรี 61 ราย สงขลา 89 ราย สระแก้ว 15 ราย ภูเก็ต 30 ราย นครปฐม 27 ราย ระยอง 11 ราย เชียงราย 77 ราย นครราชสีมา 14 ราย อุดรธานี 11 ราย พระนครศรีอยุธยา 19 ราย ขอนแก่น 8 ราย เพชรบุรี 17 ราย อุบลราชธานี 7 ราย ราชบุรี 12 ราย ลำปาง 59 ราย ลำพูน 18 ราย ฉะเชิงเทรา 9 ราย พิษณุโลก 8 ราย สุราษฎร์ธานี 11 ราย นครสวรรค์ 1 ราย สระบุรี 3 ราย กาญจนบุรี 4 ราย จันทบุรี 2 ราย บุรีรัมย์ 8 ราย ปราจีนบุรี 1 ราย ลพบุรี 9 ราย ชุมพร 1 ราย นครศรีธรรมราช 10 ราย ศรีสะเกษ 19 ราย ตาก 5 ราย กระบี่ 5 ราย แพร่ 15 ราย เพชรบูรณ์ 1 ราย สุรินทร์ 6 ราย นครพนม 4 ราย ร้อยเอ็ด 3 ราย ชัยภูมิ 4 ราย สิงห์บุรี 10 ราย หนองบัวลำพู 3 ราย สกลนคร 1 ราย กำแพงเพชร 4 ราย พะเยา 9 ราย ตราด 1 ราย ตรัง 6 ราย อุตรดิตถ์ 1 ราย หนองคาย 4 ราย อ่างทอง 1 ราย พังงา 1 ราย ยโสธร 2 ราย อำนาจเจริญ 3 ราย นครนายก 1 ราย กาฬสินธุ์ 1 ราย อุทัยธานี 1 ราย พัทลุง 4 ราย บึงกาฬ 2 ราย มุกดาหาร 1 ราย ระนอง 2 ราย และสตูล 1 ราย มาจากต่างประเทศนะครับจำนวน 5 ราย จากกัมพูชา 1 ราย อียิปต์ 1 ราย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1 ราย ปากีสถาน 1 ราย และยูเครน 1 รายนะครับ จากสถานการณ์ก็พบว่าครบแล้วนะครับ ทั่วทุกพื้นที่ ประเทศไทย 77 จังหวัดนะครับ มีผู้ป่วยทุกจังหวัดเลยนะครับ พี่น้องอสส อสมนะครับก็ต้องเฝ้าระวังดูแลนะครับ แล้วก็เป็นหูเป็นตา นะครับ เป็นตาสับปะรดด้วยนะครับ คัดกรองนะครับ แล้วก็รายงาน เจ้าหน้าที่รพสต แล้วก็รายงานท่านผู้นำชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลนะครับ โดยมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้นเลยนะครับ DMHTT อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือนะครับ ตรวจให้ไวใช้แอปไทยชนะนะครับ พี่น้องอสส อสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสส อสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ